ชาวราศีตุลนะฮะดาวพฤหัสย้ายนะครับคือดาวใหญ่ดาวแห่งโชคลาภและดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะ มันจะเปลี่ยนในด้านดีหรือทำให้เรามีโชคหรือทำให้เราประสบความสำเร็จนะฮะหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงด้านบวกนะครับอะไรบ้างนะฮะ ผมเน้นด้านดีนะ เรื่องลำบากเรื่องโชคร้ายอะไรบ้างคือผมว่า ไม่ฟังดีกว่านะฮะไปฟังคลิปอื่นดีกว่า รอบนี้เอาดีๆคัดสรรนะฮะนะว่าไหมโอเคนะฮะมาครับ ดวงจะลำบากมากขึ้นผมไม่ค่อยอยากฟังมันก็ลำบากอยู่แล้วนะโอเคครับเอาเรื่องดีๆซึ่งมีดีจริงๆครับ ข้อแรกฮะก็เรียกว่าปัญหาที่ค้างคานะฮะหรือปัญหาที่แบบ คาราคาซังคาใจมันคลี่คลายนะครับ เป็นในทั้งอะไรบ้าง ทั้งเรื่องของหนี้สินนะฮะพอจะมีทางออกนะครับ ไม่ใช่ว่าปัญหาคลี่คลายคือหนี้หมดนะเพียงแต่ว่าถ้าเราติดขัด นะครับ หรือเราหาทางแก้ทางออกไม่เจอนะฮะ มันก็จะมีทางออก มีคนช่วยเหลือ รู้วิธีทำให้หนี้สินลดไปอย่างไรนะครับคืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ ปัญหาค้างคานะบางทีเรื่องคดีความนะครับก็มีบางคนมีคดีความโอ้โห เหนื่อยนะครับก็จะมีช่องทางทางแก้ทางออกบางทีเพื่อนๆครับ ปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะเผื่อว่าเพื่อนๆ ป่วยไม่สบายอยู่ หรือมีโรคประจำตัวอะไรก็ตามนะฮะมันก็จะมีหนทางแก้ไขนะครับ ง่ายๆคืออะไร ที่เป็นอุปสรรค ที่ปัญหาเก่าๆ ปัญหาที่ปัญหาทั้งแก้ทางออกไม่เจอมานานแล้วอะไรเงี้ยคือ มันจะคลี่คลายผ่อนคลายเป็นเรื่องๆไปนะฮะ มันค่อยๆดีขึ้นนะหรือเห็นทางออกนะครับไม่ใช่ว่า ไปสู่ทางออกนะฮะคือเราอยู่ในจุดที่เรากำลังมีอุปสรรคแล้ว มันมีไฟฉายส่องให้เราต้องเดินเดินไปทางไหนนะครับไม่ใช่ว่าเราไปสู่จุดหมายแล้วนะฮะโอเคนะแต่อย่างน้อยมันก็ดีดีกว่า เดินบนทางมืดๆนะฮะโอเคครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องนะฮะให้สบายใจนะครับถ้ามีปัญหาอะไรมาเดี๋ยวแก้ได้หมด แต่ใช้เวลานิดนึงนะครับต่อมาเรียกว่าเป้าหมายของชีวิตนะฮะ ในระยะยาว บางที เริ่มเห็นผลนะครับ หรือเริ่มเห็นคุณค่าผมนึกถึงอย่างว่าเมื่อครับ ถ้าเราวางแผนอะไร เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการเรียนต่อเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานต่างประเทศการทำงานต่างจังหวัดอยากทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ หรือสร้างธุรกิจระยะยาวนะครับ ดวงจะประสบผลสำเร็จ นี่คือจุดเด่นนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆครับสมมติว่า เรามีไอเดีย หรือเราพยายามนะครับ ที่จะทำอะไรส่วนตัวของเราอยู่แล้วนะฮะ แล้วจากนี้ไป ให้เดินสู่เป้าหมายของเราหรือว่าสิ่งที่ควรทำต่อไปนะฮะ จะประสบผลสำเร็จนะครับ นี่คือมันสิ่งที่ดีๆนะ แผนการต่างๆมันมีความคืบหน้า อุปสรรคมันมีนะไม่ใช่ว่าเราต้องทำแล้วต้องสำเร็จเลยนะครับ บางทีจะมีอุปสรรคระหว่างทางแต่ว่ามันจะค่อยๆแก้ไปทีเรื่องบางคนมีโปรเจกต์ 3-4 อย่าง จากนี้ไป บางอย่างที่มันไม่ใช่ งานเรามันก็จะยุบออกหรือว่าตัดสินใจได้ว่าโอเคเราเบรกงานนี้เพื่อที่จะไปทำอีกงานหนึ่งที่มันชัดเจนกว่านึกออกไหมครับโอเคนะฮะต่อมาครับ อันนี้สำคัญนะฮะเรียกว่าศัตรูจะกลายเป็นมิตรนะครับแน่ แจ๋วเลยนะฮะจริงๆดาวพฤหัสคือดาวแห่งเรื่องศัตรูนะฮะ ช่วงนี้ครับใครที่มี คนที่ไม่ถูกชะตากันนะครับอยู่ๆก็มี วิธีที่จะคุยหรืออยู่สถานการณ์ก็พาไปทำให้มันคลี่คลาย ทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับฉะนั้นชาวราศีตุลนะฮะ ใครที่มีศัตรู ใครที่ มีคนไม่ถูกใจนะฮะนี่แหละมันมี2อย่างนะฮะคือ1ศัตรูแพ้ภัยตัวเองนะครับหรือ2นะฮะ ศัตรูกลับกลายเป็นมิตรนะครับ2อย่างแปลว่าศัตรูทำอะไรเราไม่ได้ ศัตรูจะเป็นแรงผลักดันส่งเราเพราะว่าดาวพฤหัสคือดาวแห่งอริหมายถึงศัตรูหรือว่าอุปสรรคนะฮะโคจรไปอยู่ตำแหน่งสุภะ คือเป้าหมายความสุขความสำเร็จแปลว่าศัตรูคือเชื้อเพลิงของเรานะฮะ ศัตรูไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนอย่างเดียวบางทีเป็นเรื่องอุปสรรคเรื่องงาน อุปสรรคต่างๆที่ เราทำอะไรก็ตามแล้วมันเจอนะฮะเจออุปสรรคเจออะไรที่มันขัดขวางขวางทางเลยนะ เดี๋ยวฮะแป๊บเดียว คลี่คลายผ่อนคลายแก้ปัญหาได้ ก็จะวนเวียนกับชีวิตเราสักระยะหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเขามาแล้วเขาไปเลยนะบางทีเขาก็งี่เง่าอะไรกับเราสักระยะหนึ่งแล้วอยู่ๆเขาก็ หายไปอยู่เขาก็มีเรื่องอะไรของเขาเองนะครับเรียกศัตรูแพ้ภัยตัวเองนะครับก็ดีนะ หรือบางทีกลับกลายเป็นมิตรก็มีนะฮะ ต่อไปครับมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องการไปต่างประเทศนะฮะเผื่อเพื่อนครับใครที่ อยากไปต่างประเทศนะฮะมีดวงนะไปต่างประเทศหรือมีการเดินทางนะครับ มีการโยกย้าย ใครที่ไม่เคยไปต่างประเทศเลยก็มีโอกาสได้ไป หรือใครที่ไปบ่อยจะไปบ่อยกว่าเดิม หรือใครที่ทำงานธุรกิจชาวต่างชาติก็จะมีการติดต่อการต่อรองการพูดคุยนะฮะกับชาวต่างชาติบ่อยขึ้นนะฮะและอย่างคือมันมีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการ ไป เดินทางบ่อยขึ้นผมเรียกว่าเดินทางบ่อยขึ้นนะครับบางคนไปต่างจังหวัด ไม่เคยไปจังหวัดใดสักจังหวัดหนึ่งหรือว่าหลายจังหวัดก็ได้ไปเฉยนะฮะ บางปีไม่ได้ไปนะหลายๆปีไม่ได้ไปฮะบางจังหวัดคือไม่เคยไปมาก่อนเลยแต่อยู่ก็ได้ไปเฉยเลยนะครับโอเคนะฮะ ข้อต่อมาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ โอกาสนะฮะในการเคลียร์หนี้สินมีนะครับ หรือมีระบบแผนการเงินใหม่ๆบางคนก็อาจจะใช้เวทีครับตีแบบนี้นะครับในการที่จะ หาโอกาสเคลียร์กับแบงก์ รีไฟแนนซ์ ขาย บ้านขายอสังหาหรือธุรกิจกิจการเพื่อเอาเงินมาหมุนอะไรก็คือ มันจะมีระบบแผนการ ในเรื่องของเงินดีขึ้นนะฮะ มันก็ทำให้เราโล่งโปร่งใจขึ้นทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับ จังหวะดาวไม่เสีย ก็แปลว่าสิ่งที่ทำ โอกาสในการปลดหนี้มีหรือการลงทุนระยะยาวเพื่อความมั่งคั่งมีนะครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าจังหวะดาวของคนราศีตุลนะ มีดวงเกี่ยวกับการวางแผนการเงินใหม่ๆนะครับก็แจ่มเลยนะฮะ ใครที่มีระบบเรื่องการเงินใครที่กำลังทำอะไรส่วนตัวเกี่ยวข้องกับเงินทองพิเศษใครที่กำลังหาวิธีชำระหนี้สินหรือหาวิธีทำให้หนี้สินมันลดลงเนี่ยจะสำเร็จนะฮะนี่คือจังหวะดาวที่มันเด่นนะครับโอเคนะฮะ การต่อมาครับ ดาวต่อมานะมันเป็นเรื่องของโอกาสนะครับในการช่วยเหลือคนอื่นมีมากขึ้นนะฮะ เพราะว่าช่วยเหลือไม่ใช่ต้องเป็นเงินนะ บางทีเป็น connection ที่เรามีคนเดือดร้อนมาให้เราช่วยโอเค คุณไปที่นั่นสิไปที่นี่สิหรือว่าหาคนมาช่วยก็มีหรือบางทีอาจจะเป็นการช่วยโดยตรงก็ได้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราจะมี กำลังในการช่วยเหลือหรือมีวิธีในการช่วยเหลือมีโอกาสในการช่วยเหลือ ทั้งคนหรือไม่ใช่คนนะฮะอะไรก็แล้วแต่นะฮะเพิ่มมากขึ้นนะฮะ จะมีโอกาสไปงานบุญไปทำบุญหรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับ การบุญหรือธรรมะนะครับหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของเรานะครับเพิ่มมากขึ้นนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงดาวพฤหัสคือดาว เกี่ยวกับศาสนานะโคจรตำแหน่งสุภะมันก็เกี่ยวข้องกับจุดสูงสุดหรือว่าเรื่องของธรรมะหรือศาสนานะฮะนี่ครับก็มีโอกาสได้ ไปวัดทำบุญทำทานทำบุญในเรื่องต่างๆอะไรคือเนี่ยช่วงนั้นเด่นมากขึ้นนะครับก็โอเคนะฮะ การต่อมาครับ จริงๆมันดีนะจริงๆไม่ใช่แค่ทำบุญนะบางทีโอกาสได้ช่วยเหลือคนนะมีบางทีครับเพื่อนโอกาสใหม่ๆ ช่วยเหลือคนที่ทำงานบ่อยขึ้นใครที่เดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือเราก็สามารถช่วยเหลือได้มากขึ้นนี่คือจุดเด่นฮะต่อมาครับ สุขภาพร่างกายถ้าป่วยไม่สบายอยู่หรือมีโรคประจำตัวอยู่จะมีวิธีรักษา ถึงเวลาละใครที่ ป่วยไม่สบายหรือมีโรคประจำตัวสิ่งก็ตามครับจะมีทางแก้มีทางออกมีวิธีรักษานะฮะคือ ได้คุณหมอที่ดีอาจจะวิธีรักษาการดูแลร่างกายที่ถูกต้องได้คนที่ดูแลร่างกายเราดีขึ้น ได้ยารักษาหรือว่ามีวิตามินหรือจะ เป็นการ แนวทางการออกกำลังกายแบบองค์รวมนะฮะคือดูแลทั้งระบบเลยฮะทั้งอาหารการกินการพักผ่อนการนอนคือโอ้โห คือมันจะแข็งแรงขึ้นนะฮะ ป่วยไม่สบายอยู่จะเริ่มขยับดีขึ้นนะฮะแล้วก็อย่างครับคือโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เราเคยคิดเคยทำนะฮะจะมีคนช่วยเหลือนี่ก็ดีนะฮะเพื่อว่าสมมติว่าเพื่อนมีโปรเจกต์มีไอเดียที่อยากทำในส่วนตัวเป็นพิเศษฮะก็สามารถทำได้แล้วก็ งานขยับหรือว่าเฉพาะเรื่องของ อะไรก็ตามนะที่ผมบอกว่างานส่วนตัวงานอดิเรกเอามาสร้างเป็นเงินทองเนี่ยคือทำได้นะฮะแล้วก็ข้อต่อมาได้ ครูบาอาจารย์ที่ดีได้ผู้นำทาง อารมณ์ทางความรู้สึกทางจิตวิญญาณที่ดีฮะเพื่อนๆอาจจะสมมติว่าใคร อยู่สายธรรมะ เพื่อนๆก็จะได้หลวงพ่อได้ แนวทางธรรมะที่เรารู้สึกมันเย็นมันตรงมัน ถูกต้องแล้วนะครับหรือว่ารู้สึกแบบสุขใจเพิ่มมากขึ้นหรือบางคนอาจจะเป็น เรื่องของ ครูบาอาจารย์คนใกล้ตัวหรือว่าง่ายคือจะ มีคนที่เป็นที่ปรึกษานะฮะ ในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นนะฮะโอเคนะครับข้อต่อมา โปรเจกต์หรืองานต่างๆในอดีตที่เคยติดขัดนะครับจะได้รับการช่วยเหลืออันนี้ดีบางทีโปรเจกต์ที่ดูเหมือนกับว่าโอ้โห มันล้มเหลวดูไม่รอดแล้วนะฮะ อยู่ๆก็มีคนช่วยผลักดัน ให้มันลุล่วงแล้วก็สำเร็จนะฮะนี่คือจุดเด่นครับแล้วก็ต่อมาครับ จิตใจเราเข้มแข็งมากกว่าเดิมเราอาจจะเจอแรงกระทบต่างๆนะครับข้อสุดท้ายนะฮะ เราจะเจอแรงกระทบต่างๆนะครับ ในเรื่องต่างๆเกี่ยวข้องงานอุปสรรคต่างๆเราจะนิ่งขึ้นเราจะแกร่งขึ้น เราจะมีภูมิคุ้มกันนะฮะในชีวิตในระยะยาวดีขึ้นนะครับมันก็ทำให้เราเก่งขึ้นนะฮะนี่คือเรื่องราวทุกๆข้อนะฮะของคนราศีตุลนะครับในดาวพฤหัสที่จะให้ประโยชน์อะไรเราทั้งหมดนี้บ้างนะครับโชคดีนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ